สวัสดีจ้ะพี่น้อง ปลาส้ม ส้มปลา นอกจากทอดเนาะ นอกจากกินดิบ นอกจากที่เห็นในภาพแล้ว มาเบิ่งบัดนี้สาวขอนแก่นสิอ่อมให้เบิ่งพี่น้อง
อ่อมปลาส้ม อ่อมส้มปลา ส่วนมากก็จะมีแต่เวฟ มีแต่ทอดเนาะ บัดนี้เฮามาอ่อมพี่น้อง ปลาส้มจ้ะพี่น้อง ปลาส้ม ส้มปลา เฮาจะทอดก็ได้ เฮาจะเวฟก็ได้เนาะ แต่มื้อนี้สาวขอนแก่นจะหมกหม้อ หมกใส่ผักพี่น้อง พอดีซื้อเห็ด ซื้ออันหมากไอ้ป่องแป้งมาว่าจะเอาไปแกงบ้าน เนาะ กินหลายโพด ไปทมมื้อบุญพอดี ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เลยเอามาเฮ็ดไอ้อยู่แฟลต แล้วก็กลับมาขอนแก่น เอามาเฮ็ดกิน มาหมกปลาส้ม กำลังหมกอยู่พี่น้อง กำลังหมกเด้อ หมกหม้อปลาส้มพี่น้อง หมกหม้อปลาส้ม มาดูเครื่องปรุง ใส่เห็ดนำก็ได้พี่น้อง พอดีได้เห็ดมาว่าสิไปอ่อมเห็ด ว่าสิไปแกงเห็ด ก็เลยบ่ได้แกง ก็เลยจะเอามาหมกใส่ปลาส้ม ปลาส้ม อันนี้อันหมากหยังอะ หมากป่องแป้งติ หมากโง่งิ้ว หมากป่องแป้ง ก็ใส่บักพริก บ่ต้องใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง บ่ต้องใส่ปลาแดกก็ได้ ผักต่างๆ ผักอยู่นี่ก็จะมีผักชี ผักหอม แล้วก็ผักที่เฮาชอบเนี่ยพี่น้อง ผักที่เฮาชอบเฮามักเนี่ย เฮาก็ใส่ลงไป ผักอีตู่นำก็ได้ มันก็จะหอมเนาะ จะหอม เดี๋ยวมาเบิ่งกัน สุกยากใส่ก่อนก็คือเห็ดกับนี่ล่ะ หมากป่องแป้ง ป่องแป้งนี่ล่ะ มันจะได้กินผักหลายๆเนาะพี่น้อง จะได้กินผักหลายๆ เทเลย มือเดียว เตาดาด เพราะว่าหม้อดาด บ่เห็นฮอดเนื้อปลา เดี๋ยวก็ไปตักเนื้อปลา แล้วก็ใส่ผักลงไป ผักที่เราซอยไว้นี่พี่น้อง กินแต่ผัก <laughs> เน้นผัก หม้อน้อยโพดพี่น้อง หม้อน้อย ครอบครัวน้อยๆ โอ้ ผักล้นหม้อเลยพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เอาฝาปิดไว้ บักพริกเผ็ดบ่บุนี่ ป๊าด ผักมีเท่าใดใส่หมด ก็มัดละ 10 บาทเนาะพี่น้อง ซื้อมาอันอย่างละมัด สิลงให้เนาะบัดนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวหาฝามาปิดพี่น้อง ปิดฝาไว้จักก่อน เปลี่ยนหม้อพี่น้อง มันน้อยโพด หม้อนั้นมันน้อยโพด เปลี่ยนหม้อ ผักก็เลยอยู่ข้างล่าง เนื้อปลาก็เลยอยู่ข้างบน <laughs> ผักอยู่ข้างล่าง เนื้อปลาอยู่ข้างบน บ่กล้าคน เดี๋ยวมันจะเละ เดี๋ยวจะค่อยๆสุก แล้วค่อยถ้ามาเบิ่งตอนมันสุก เราค่อยตักเนื้อปลา ตักผัก หาฝามาปิดไว้ก่อนพี่น้อง อ่อมปลาส้ม อ่อมส้มปลา ส่วนมากก็จะมีแต่เวฟ มีแต่ทอดเนาะ บัดนี้เฮามาอ่อมพี่น้อง อ่อมส้มปลา ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บเด้ สูตรสาวขอนแก่น ก็ยังอ่อมเนื้อ อ่อมหมู อ่อมหมกหม้อ หมกปลาทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าเฮาเอาปลาส้มมาเฮ็ดนะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวปิดฝา เดี๋ยวค่อยมาเปิดกันใหม่เนาะ ฟดบุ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 ในหม้อแล้วพี่น้อง มาเปิดดูสิคะ เปิดดู น่าอร่อย จะมีผักอยู่ข้างล่างพี่น้อง ทั้งผักทั้งเห็ด ทั้งเห็ดทั้งผัก ผักก็สุกแล้ว เห็ดก็สุกแล้ว โอ้ย เบิ่งมันอยู่ท้องมัน ชิมมันก่อน ใส่เครื่องปรุงไปแล้วล่ะ ชิมมันก่อน อร่อย อร่อยโดยไม่ต้องชิม ตักขึ้นมาอร่อยเลยค่ะ ผักสุกแล้วกินได้เลยนะพี่น้อง ปลาก็สุกแล้ว ปลาก็สุก ผักก็สุก เดี๋ยวตักตอนปลาก่อน อันนี้คือปลาส้มนะคะ ปลาส้มนะพี่น้อง เฮ็ดฮ้อนๆ ทำร้อนๆ เฮ็ดมือเดียว <laughs> ทั้งถ่ายทั้งเฮ็ดพี่น้อง ทั้งเฮ็ดทั้งถ่าย ทั้งถ่ายทำ ชึบ ดูสิคะ น่าอร่อยนะคะ กินผักไปด้วยค่ะ กินผักไปด้วย กินพริกไปด้วย นึ่งข้าวเหนียว เอาเนื้อปลาใส่อีก สีสัน ถ่าย มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน เอาช้อนก่อน ข้าวเหนียวจกมาแต่บ้าน กลับบ้านมาจกมาแต่บ้านเลยมาอุ่น อุ่นข้าวเหนียวกับหมกปี หมกปีใส่หมู อันนี้แจ่วปลาแดกบอง แจ่วปลาแดกเพิ่นบอกว่าใส่แมงดาพร้อม ใส่แมงดา ของที่ได้มาแต่บ้าน บักกรูด มะเขือคืน หมากอิหยังเนี่ย มะเขียบ มัน พริกพี่น้อง โอเค มากินข้าวกัน มันมากินข้าวกัน โอ้ย หน้า อายทวนๆ นี่พี่น้อง อายทวนๆ อยู่ บ่ต้องเห็นหน้าก็ได้ดอกเนาะ แต่มื้อเช้าเนี่ย หน้าก็ได้ อ่ะ กินเลยบัดนี้ กับข้าว ลงมือเลยพี่น้อง